สวัสดีครับ พบกับ Powerbenz ในช่อง Powerbenz นะครับ ช่องนี้ผมจะนำเสนออะไรที่มันล้ำสมัยนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ เพื่อทั้งความรู้ทั้งรีวิวสินค้านวัตกรรม ทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์ โลกนวัตกรรม ทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับทำให้ชีวิตเราเจริญไปข้างหน้านะครับ พัฒนาไปข้างหน้า เจริญก้าวหน้า ล้ำสมัยนะครับ ที่อย่างความทันสมัยนะ เปรียบเสมือนแบบอเวนเจอร์นะครับนะศูนย์อเวนเจอร์แบบนี้เลยนะครับ ในหนังเลยนะ วันนี้ครับแอร์หมดปัญหาเลยนะครับ เป็นแอร์โซล่าเซลล์นะครับแอร์โซล่าเซลล์นี้นะครับ ไม่แพงด้วยนะ เอาง่ายๆเลยทั้งชุดเนี่ยมีแอร์หนึ่งตัว มีคอมเพรสเซอร์ แล้วก็มีนี่ครับ ตัวรับแสงอาทิตย์เห็นไหมครับ ผมชี้นิ้วเนี่ย เซตนี้อ่ะ39,000 39,000ได้ครบเลยนะครับ กลางวันไม่ต้องกลัวค่าไฟเปลืองค่าไฟแพงแล้วนะครับ หน้าร้อนเมษาหน้าร้อนร้อนตับแตกเนี่ย เปิดทั้งวันได้เลยนะครับ แต่คือจะไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย ใช้แต่พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ได้ทั้งวันได้เฉพาะตอนมีแดดนะครับ คือมันจะรับแสงแดดเข้ามาเลยนะ รับแสงแดดเข้ามาเป็นพลังงานใช้ได้ทั้งวันจนกว่าว่าจะหมดแดด ดังนั้นเนี่ยปกติเราจะโอ้โหจ่ายค่าไฟกันละนาวนะครับ ทีนี้เปิดเย็นเลยครับ มันเหมาะกับคนไทยมากๆ เขาทำมาให้เนี่ยคูคูเนี่ยนะครับนะคูคูนะครับ ไป search ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรจากเขาเลยนะครับ ผมเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะ ตามช่องของผมทำคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับ ดีมากแล้วผมก็จะติดเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ39,000เท่านั้นเนี่ยเซ็ตเนี่ยนะ12,000 BTU นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์ และเขาใช้แอปพลิเคชันแบบในโทรศัพท์เนี่ย สามารถสั่งเปิดสั่งปิดได้ สมมุติว่าเราไปทำงานเนี่ย เราอยากมาถึงบ้านแล้วมันเย็นๆนะเย็นรอไม่ต้องมาถึงแล้วร้อนเนี่ย เราสั่งเปิดอยู่ขับรถอยู่เราเปิดในแอปพลิเคชันเนี่ยให้มันเปิดรอได้เลยนะครับ อย่างนี้ดีมากนะครับ มาถึงบ้านเย็นเลย ตัวนี้ดีจริงๆ สุดยอดนะข้อดีมันเนี่ย สั่งผ่านเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในประเทศนี้หรือโลกเนี่ย สั่งเปิดปิดได้ครับ ดีมาก ถ้ามีร้านอาหารมีธุรกิจมีเป็น 10 เครื่องเนี่ยแอร์10 เครื่องเนี่ย เราก็สามารถดูได้ทุกเครื่องเลยนะ ว่าเปิดทุกเครื่องไหมลืมปิดเครื่องไหนลืมเปิดเครื่องไหนไหม คือสั่งแอปพลิเคชันนะครับ ใช้โซล่าเซลล์ใช้แสงอาทิตย์ไม่เสียค่าไฟสักบาทเดียวครับ ดีมากๆนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์เยอะๆ กดติดตามกดหัวใจให้ผมเยอะๆนะครับ ผมจะได้เอาแบบเทคโนโลยีอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อคุณมาให้ดูอีกนะครับ Powerbenz